การที่จำนวนเต็มเนี่ยมันจะตัดนะครับ มันไม่ได้ตัดทศนิยมไปนะ แต่ มันตัดแบบชึบ3คูณ1ได้3ลบกันได้อะไรเหลือ2 3หาร2ได้ไหมไม่ได้ ก็จบตรงนี้คำตอบคือ 2 สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนภาษา C เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนนึงนะครับที่เห็นว่าการเขียนโปรแกรมนะเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมในปัจจุบันเนาะผมก็เลยไปศึกษานะครับศึกษาในเรื่องของการเขียนโปรแกรมและนำมาบอกกับทุกคนในวันนี้นะครับผม ก็การอธิบายของผมเนี่ยมันจะเป็นการอธิบายที่แบบว่าให้เข้าใจจริงๆนะครับว่าแต่ละอย่างที่เอามาพูดนะครับมันคืออะไรมันเป็นยังไงและมันมาจากไหนนะครับผมโอเค ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาพูดกันในเรื่องของเครื่องหมายในภาษา C นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ อย่างที่เราเรียนคณิตศาสตร์มานะครับก็จะมีบวกลบคูณหารยกกำลังอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในภาษา C เนี่ยจะมีอยู่5ตัวนะครับซึ่งจะมี4ตัวที่เราคุ้นก็คือบวกลบคูณหารนั่นแหละครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ ส่วนจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคือตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนก่อนเนาะเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายในภาษา C นะครับมีอะไรบ้างตัวแรกเลยนะครับบวกลบคูณหาร เนาะและจะมีอีกตัวหนึ่งคือ % บวกลบคูณหารเนาะ มี5ตัวโอเคไหมครับแต่ เขาจะไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอกเพราะว่าตัวคูณก็คือมันจะเป็นตัว x ถูกไหมซึ่งตัว x ก็คือตัวอักษรเอามาใช้ไม่ได้โอเคไหมและตัวหารก็ไม่มีในคีย์บอร์ดด้วยนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนตรงนี้ จากคูณเป็นตัวนี้นะครับดอกจัน เป็นดอกจันและจากหาร นะครับเป็นทับ slash ให้รู้ไว้ว่าคือหารกับคูณเนาะส่วน % คืออะไร เปอร์เซ็นต์ก็คือการหารแต่เป็นการหารที่เราไม่ได้เอาผลลัพธ์ของการหารเราไม่ได้เอาแบบ4หาร2แล้วได้2เราไม่ได้เอาอย่างนั้นแต่เราเอาเศษที่ได้จากการหาร โอเคไหม หลายคนยังอาจจะยังไม่เก็ตเนาะ เดี๋ยวผมจะมา บอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมก่อนนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมา3ตัวนะครับตัวแปรขึ้นมา3ตัวเนาะ เป็นตัวแปรแบบ integer ใครยังไม่ได้ดูคลิปตัวแปรเราไปดูได้นะครับผมเป็นตัวแปรแบบ integer ก็คือจำนวนเต็มเป็นจำนวนตัวเลขเนาะเอาง่ายๆก็คือตัวเลข ชื่อว่า number 1 และ number 2เดี๋ยวเอาค่าให้มันด้วย number 1 เท่ากับ3 number 2 เท่ากับ5การประกาศตัวแปรแบบนี้เนาะจะ อันนี้ก็คือตัวที่1และใส่ค่าเข้าไปตัวที่2ใส่ค่าเข้าไปเนาะจากอันแรกนะครับเดี๋ยวเอาชื่อตัวแปรเป็นสีปกติดีกว่า อ่ะ number 1เท่ากับ 3 number 2เท่ากับ 5 และอีกตัวหนึ่งคือ result ก็คือ ผลลัพธ์ result เท่ากับ result เนาะ ยังไม่เขียนเท่ากับก็ได้ สร้างตัวแปร result ขึ้นมาก่อนเนาะ ให้รู้ไว้นะครับว่าในเนี้ยอยู่ใน int main แล้วอยู่ใน โครงสร้างในการเขียนแล้วนะครับเราสามารถไปดูในคลิปแรกได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าโครงสร้างของภาษา C เป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเราได้อยู่ใน int main แล้วเนาะ ผมไม่เขียนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินนะครับอันนี้ผมสร้างตัวแปร number 1เท่ากับ3 number 2เท่ากับ5และอีกตัวหนึ่งก็คือ result ก็คือผลลัพธ์เนาะ ทีนี้ผมจะทำให้ตัว result เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยเป็น number 1 กับ number 2เนี่ยเอามา ทำด้วยตัวพวกนี้เนาะว่าเป็นตัวอย่าง นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า จากอันนี้ใช่ไหมตอนแรกเป็นเท่าไหร่เป็นนี่เป็น3อันนี้เปลี่ยนเป็น5อันนี้เป็น3ดีกว่าอ่ะการที่เราจะใส่ค่าเข้าหาตัวแปรเนี่ยก็คือ เราก็แค่มาตรงนี้นะครับ result แล้วก็ตามด้วย เท่ากับแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ semicolon นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวแปรกับตัวแปรมาทำด้วยตัวเครื่องหมาย5ตัวนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวอาจจะเอา number 1บวก number 2โอเค และผมจะให้มันแสดงผล นะครับแสดงผลเป็น printf เป็นคำสั่งแสดงผลเนาะเดี๋ยวเอาคำสั่งเป็น สีแดงแล้วกัน printf เนาะ นี้ และตามด้วย อันนี้ เครื่องหมาย double quote เนาะว่าเป็นประโยค ทีนี้เดี๋ยวผมขอเขียนนะครับว่าเป็น %d อันนี้เป็นบวกเนาะบวก %d เท่ากับ %d อ่ะ ทีนี้ผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะได้ เอาค่าของ number 1 ตัวนี้นะครับนี่ number 1 ไปอยู่ไปแสดงผลและเอา number 2 ไปแสดงผลและเอาผลลัพธ์ไปแสดงผลผลลัพธ์เรากำหนดแล้วว่าเป็นตรงนี้โอเคไหม และทีนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไง มันจะออกมาแบบนี้ครับ number 1 เป็นอะไร5 5 บวกกับอันนี้เป็นอะไร 3 เท่ากับ result result คืออะไร5บวก3ก็8แค่นี้นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ โอเคนะบวกเป็นอยู่แล้วเนาะอ่ะตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบ ต่อไปเนาะถ้าเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบ อันนี้ก็ต้องบอกด้วยว่าเป็นลบ มันก็คือ5ลบ3ได้เท่าไหร่ได้2ได้2เนาะ5ลบ3มันไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้2ถ้าเปลี่ยนเป็นคูณ5คูณ3ได้เท่าไหร่ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นคูณ ดอกจัน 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 เปลี่ยนเป็นคูณ5คูณ3ก็15เนาะ อ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นหารอ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นหารล่ะ5หาร3ได้เท่าไหร่5หาร3ได้เท่าไหร่5หาร3เนี่ยถ้าไปคิดแล้วเนี่ยมันก็จะได้ 1.6 กว่าๆถูกปะแต่ อย่าลืมว่าอันนี้คือ int คือ integer คือจำนวนเต็มคือ1 2 3 4มันไม่มีทศนิยมถูกไหมครับ พอไม่มีทศนิยมเนี่ย คำตอบที่มันได้ก็คือ1เพราะไอ้ 1.6 เนี่ย 6 ไปเรื่อยๆเนี่ย การที่จำนวนเต็มเนี่ยมันจะตัดนะครับมันไม่ได้ปัดทศนิยมไปนะแต่ มันตัดแบบชึบตัดไปเลย ไม่เอาเลยก็คือได้1โอเคไหมครับ พอเก็ตใช่ไหมส่วนอีกอันนึงคือเปอร์เซ็นต์ถูกปะ คิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้เท่าไหร่ครับ ไม่ใช่1นะ5ตั้งหารดีกว่า5 3 5คูณ3คูณอะไรได้5 3คูณ1ได้3ลบกันได้อะไรเหลือ2 3หาร2ได้ไหมไม่ได้ ก็จบตรงนี้คำตอบคือ2เพราะอันนี้คือเศษ เปอร์เซ็นต์คือการหารเอาเศษโอเคไหมครับ พอ get ใช่ไหม ก็มีแค่นี้ และถามว่าเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงไอ้พวกบวกลบคูณหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเอาไปใช้เวลาเอา2ตัวนี้มาบวกกันเนาะ แต่เปอร์เซ็นต์เอาไปใช้อะไร เอาไปใช้อะไรเอาไปใช้อะไรได้ อ่ะผมมีตัวอย่างโปรแกรมมาให้ทุกคนดู เนาะ เดี๋ยวขอลบก่อน อันนี้มันจะเป็นโปรแกรมพื้นฐาน นะครับเดี๋ยวขอสร้างตัวแปรขึ้นมาอันหนึ่งเราต้องบอกผู้ใช้ก่อนว่าจะให้รับค่าอะไร เดี๋ยว printf เป็นสีแดงดีกว่ายังไม่ค่อยถนัดเนาะยังไม่ค่อยชิน กับปากกาหลายสี อ่ะ printf แล้วบอกผู้ใช้ว่า กรุณากรอก number เข้ามาสักตัวหนึ่ง และคำสั่งอีกตัวหนึ่งคือ scanf ถูกไหม scanf คือการรับค่าเนาะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกไปดูได้นะครับรับค่ามาเป็นอะไร integer %d อ่ะ และใช้เป็นตัวแปร number อ่ะ แต่เวลาเอาเข้ามาในตัวแปร number มันต้องบอกด้วยว่าตำแหน่งไหนก็คือ ampersand อ่ะ รับค่าเข้ามาแล้ว เนาะทีนี้ พอรับค่าเข้ามาปุ๊บเราจะเช็คว่าเนี้ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เช็คยังไงตามที่เราบอกใช่ไหมครับมันมีตัวนี้ ตัวนี้ คืออะไร ตัวนี้คือการหารเอาเศษถูกไหม ซึ่งเลขคู่เนี่ยเลขคู่คือเลขที่หารอะไรลงตัว หาร2ลงตัวถูกไหมครับคือมันมีคู่ก็คือสมมติเราจะเช็คว่า10เป็นเลขคู่หรือเปล่า10หาร2ลงตัวไหมลงตัวแต่ถ้า11ไม่ลงตัวแล้วเพราะเหลือเศษ1ถูกไหม เราเช็คแบบนี้ ซึ่งคำสั่งที่เราเช็คก็คือเงื่อนไขเนาะเดี๋ยวผมมาคลิปสอนอีกทีนึง ในเรื่องของเงื่อนไขแต่ว่าวันนี้ ให้ดูไปก่อนเนาะว่า ในการใช้คำสั่งเงื่อนไขอ่ะเป็นยังไง if number %2 ต้องใช้เท่ากับเท่ากับเนาะในการเช็คเท่ากับเท่ากับเดี๋ยวมาอธิบายอีกที เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ0เพราะหาร2ลงตัว พอลงหารลงตัว เศษจะได้0อ่ะ ปีกาเปิดละ ทีนี้ด้านในให้พิมพ์อะไร เฮ้ย โทษครับ ทีนี้ด้านในให้พิมพ์อะไรอันนี้เป็นเลขคู่ถูกไหม ก็ต้องprintf อันนี้คือเลขคู่เลขคู่คือ even number เช็คว่าเป็นเลขคู่ละอีกตัวหนึ่งคืออะไร ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ให้ ลงมาที่อันนี้ else else คือไม่เข้า printf odd number แค่นี้จบอันนี้คือโปรแกรมเช็คเลขคู่เลขคี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ อธิบายอันนี้เริ่มแรกกดรันมาปุ๊บคำสั่งแรกประกาศตัวแปร number ขึ้นมาปุ๊บอ๋อโอเคมีตัวแปรละและพิมพ์เข้าไปว่ากรุณากรอกข้อมูลตัวเลขเข้ามาสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้และอันนี้แค่พิมพ์เนาะอันนี้รับเข้ามาปุ๊บเป็น %d จำนวนเต็มและเอามาที่ไหนเอามาที่ตัวแปร number ตัวแปร number พอรับเข้ามาปุ๊บอ่ะได้ค่าจากตัวแปร number มาปุ๊บทำไงเช็คทำไง ก็ใช้คำสั่ง if ถ้าหากว่า number หารเอาเศษและได้เศษ0ถ้าได้เศษ0ให้บอกว่า เป็น เลขคู่ เดี๋ยวขอเขียนคอมเมนต์ไว้นิดนึงเวลาคอมเมนต์ใช้ slash slash 2ตัวเนาะ เลขคี่ ถ้าหากว่าหาร 2 และได้เศษ 0 หารลงตัวนั่นแหละ หาร 2 ลงตัว ให้ปริ้นคำว่า even number ก็คือเลขคู่ ส่วนถ้ามันได้ 1 ถ้าหารแล้วได้เศษ 1 ให้ปริ้นว่า odd number ก็คือเลขคี่ โอเคป่ะ สำหรับใครที่ยังงงอยู่ มานี่ การหารเอาเศษ การหารเอาเศษก็คือ สมมติค่าที่รับมาเนี่ยเป็น 20 20 เอามาหารกับอะไร หาร 2 เนาะ หาร 2 2 หาร 20 2 1 2 ลบกันเหลือ 0 0 เติม 0 เศษเท่าไหร่ เศษ 0 เศษ 0 เป็น 20 รู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นเลขคู่ โอเคป่ะ ทีนี้ ถ้าเป็นเลขคี่บ้างอ่ะ ให้เป็น 21 2 1 2 นี่ ลบแล้ว ตรงนี้ได้เศษเท่าไหร่ เศษ 1 เศษ 1 มันใช่0ไหม มันเช็คแล้วมันเป็น0ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพอไม่ใช่0ปุ๊บ ก็กลายเป็นเลขคี่ นี่คือโปรแกรมเช็คเลขคู่เลขคี่โอเคไหม นี่คือตัวอย่างการนำไปใช้สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดถูกใจกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สาระดีๆเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ติดตามฟรีนะครับ สามารถกดติดตามได้เนาะ กดติดตามไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับการนำไปใช้ด้วยเนาะ อย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม